เอามันขึ้นหนักแขนเถอะเลย
ฉันภูมิใจบ่ใจได้เป็นกระเทยไอ้ที่ว่าย่อยเย้ยกระตามต่อไปผมก็สบาย เลิศใจอย่างสวยแบบอดทน สั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทยสั่งสังคนสังคนดูถูกกระเทย ว้าย
อุ้ย
เดี๋ยว
ซอยซอย ถ้าไม่อยากให้ประชากรล้นโลก ให้หันมาบริโภคกระเทยนะคะ
โอ้ย
ชายแรกคือความรู้ ชายชู้คือวิชา ชายต่อมาคือประสบการณ์ แต่ถ้าชายตูดบานกระเทย เอา
ขอโทษเถอะ กระเทยทีนี้
เฮ็ดเนื้อมดตัว
กระเทยขอนแก่นแฉะสิกะมีตี นี่ที่เขาเอิ้นว่ากระเทยวัฒนธรรมหั่นน่ะ
จังไดคะ
กระเบิดตนเบิดโตเนาะบาดหมุนรอบตัวสิลูก
โอ้ย
ดากเป็นดากก้นเป็นก้นเนาะ คันบ่มีแนวนี้บ่มีสีสันงานหยังกะสร้าง
แล้ว
ซื้อว่าจะได้กว่าค่ะ
พี่แก้วค่ะ
ฮะ
พี่แก้วค่ะ
เอาซื้อเดียวกันบอกค่ะ
อายุจักเทียแล้ว
จักปีค่ะ
จักปีแล้ว
34ค่ะ
34
34คือจะว่าสัตว์ว่าสี่แต่คิดว่าสิเป็นตะเหิงก่อนแนวเนี่ย
เป็นตัวอยู่ในท้องแม่เพื่อนค่ะ
เป็นแต่ในท้องแม่
ค่ะ
บาดสะพอเราได้เป็นกระเทยวัฒนธรรมวิลีนแล้วเนาะ
จ้ะ
ให้ถาม
อันนี้อีก
ได้ลูกจักเทียแล้วจักคนแล้ว
คน
สองเอาเมียผู้ชายเอาเมียผู้หญิง
ผู้หญิง
เอากระเทยก็เอาเมียผู้หญิงว่ะ
เอาบ้านเป็นผู้ชายออกบ้านเป็นกระเทยค่ะ
อีหลีเนี่ย เมียเจ้ามานั่บอสัน
มาค่ะ
เป็นผู้จังไหนน้อยจะเขียนหน้าเมียมันเด้เนาะ
เดี๋ยวค่ะ
ลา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 
ไหนล่ะ
ลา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  เอ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี
ธรรมดา
มันขายบอดีละขายหีไปนำได้ได้คำมาซื้อให้ซื้อนะว่าอีนี่นะก็ย้อนหานี่บึงก็ย้อนหีนี่ละ ย้อนหีนี่ละ
โอ้ย
ว้าย
อุปาตัวเอง
อะไรเหรอ
ปอบมึงเอ้ยกระเทยจังไหนจังมีเมีย กระเทยมีเมียขอนแก่นเขาบ่เอิญกระเทยค่ะ
เอิ้นหยังคะ
เขาเอิ้นหยังสละ
เขาเอิญผู้ชายกระโบด
ผู้ใส่กระบฏแบบไหนด้วยเนี่ย
อ้าวกระเทยมีเมียกระเทยนี่เขาบ่เอาเมีย จังไหนจังสิมาเอาเมียแต่ฝันเห็นหีกูก็เครียดให้หมอนอยู่เนาะ
อย่ามาดี
ใคร
อย่าไปใกล้
ใครใครใคร
เอิ้นไผ
นี่ที่เขาเอิ้นอีอุ้มมันน่ะ
เอิ้นไผ คนนี่นี่
อุ้มยังค่ะ
นี่บ่
อีอุ้ม แก้ว
ตัวน้อยๆนี่บ่ค่ะ
เดี๋ยวจะป้าเอาเงินสักก้อนขอบคุณค่ะ
อุ้ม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 
คิดจังไหนล่ะบัดนี้อุ้มกันไป
อุ้ยนี่แหละเขาเอิ้นคนเบิงหมอลำปิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลนำใจพี่น้อง
ให้ตัวนี้เหรอ คนยังไหนโตต้นนี่ เอาขาหนาไปให้เพิ่น โอ้ยไฟสอนได้ไหม
อีห่านี่ไหม
เอากันดีๆเด้อสูโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแห่งคิ้วเง่าอยู่
เอาแต่นายแต่
หอมแก้มหอมแก้มเอาจับเขาจับขาหนาเนี่ยนะคุณขอจับขาหนาเอ
โอ้ย
อ
ขาหนาจะ
เนี่ย
เฮล
เอา
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่เขาต้องมาเคลียร์กันบักโบเลี้ยงหัน
น้ำลาย ทมน้ำลายใส่เพิ่นพร้อมไง
ขั้นสิเป็นกระเทยเด้อสิบอกให้มือนี่เขาป๋ากัน
เอา
นี่ที่ว่าการอำเภอขอนแก่นนี่ป๋ากันเลยมาถอไป
เพิ่นผิดแล้วอีห่ามึง
คอยสิป๋าเจ้าไม่ละคอยสิไปเอาผัวไหม
เอาผู้ใดจังสิคือบักแก้วแหม
อุ้ยผู้ใหญ่บ้านบ่อึดบ่อยากสิไปเอาผัวผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
ไปสอบบางนี่คุณนี่ไปสอบบางนี่ผู้ใหญ่บ้านแบบใดเร็วๆ
แต่ได้ผัวผู้ใหญ่บ้านปะคะ ใส่ท่านเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านต้องมีโครงการมีแบบแผนเด้
โอ้ก็ธรรมดาละเนาะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านต้องเสนอนโยบายซอยผัวโอซอยผัว
เออ
ขอโทษลิ้นกระเทยพัน
มีบอเตรียมนโยบายมาไป
รุ่นนี้แล้วค่ะเหลือเบิ่งดูนี่ทองคำเต็มข้อเต็มยองนะคะ
พ่อคำกระตั้งต่อของปลอม
99.99% นะคะ
เอาเพิ่นมาท่านได้ออกจากคุกอยู่
นโยบายก็มี
เบามาเบามาให้เพิ่นพี่น้องฟัง
แสดงว่าพี่น้องหลายจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
จ้าอันนี้คนที่เป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน
นโยบายดี
เออ
เอาถามกันเบิ่ง
วาย
นี่แม่นี่แม่
นะ
อีหาเมือง
นี่แม่เจ้าหน้าที่
ตัวนโยบาย
บอกมันแน่
กันทั้งหลาย
ดี
บอกมันแน่
แม่ง
ดีให้น้อยหามึง
ตัวนโยบายดี
ไปยัง
เบิ่งแน่มึงก็คักแน่ข้าวเอ้ย
ดีบางไหน
อ้าสิมาเตือนอย่างภาษาบานโยบาย
เอาก็เบิ่งแน่เปียกนโยบายน่ะ
เอา
มันดีบางไหนด้วยเนี่ย
เบิ่งดีๆ
มึงเอ้ยเอามาตัวทิพย์ตัวแดนเนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจกันทั้งหลาย
เอ้ย เอา นโยบายมี
อะผัวอีหยังเขาทรยศต่อเมียแต่ฮะนี่
แห่งอยู่สารกลางอยู่หัน
แต่เบิ่งก็ดู
ไม่หยังล่ะ
อุ้ยอาย ไป
นี่ตี
นี่แหละเขาเอิ้น
ไหนคะ
นโยบาย
นโยบายค่ะ
เอา ให้ยืมให้ยืม
อะถือไว้
ยืมใส่นโยบาย
ว่าหูจากอีหยังซะแล้ว
คืออันนี้อีหลีติ
เอานโยบายก่อนที่ไปลงสมัครผู้ใหญ่บ้านเขาก็ต้องมีนโยบายสิเว้าสู่ฟัง
เอาวะ โอ้ ฟังเด้อผัวเก่า
การเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเขาต้องลงสมัครกำนันต่อ
จ้า
นี่
จังไหนคะ
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม
มุด เออ
เขาเอิ้นที่ลุ่มต่ำ
โอ้
หมู่ 4หมู่ 5 หมู่
โอ้ย
6เขาเอิ้นที่ราบสูง พี่น้องคะเงินดิจิตอล10,000รอบที่สองกำลังสีมา
ค่ะ
เออ
ฟังเด้อฟังเด้อผู้ใดอยู่หมู่ที่ 6หมู่ที่
เออ เออ
4หมู่ที่ 1ให้ไปลงทะเบียนอยู่หมู่
ปา
11นี่ค่ะ
เอาแล้วคันหมู่ 3หมู่ 6หมู่ 5ล่ะ
เขาเอิ้นอีโตหีดำค่ะ
ห่วยคือบ่ เออโครงการเจ้าดี
พ่อ
ว่า
พ่อ
เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ว่าธรรมดาได้ค่อยรวยคือหยังนี่เด้
แม่นบ่ โอ้ย
เอาธรรมดาละกันบ่ด้วยบ่ได้เป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน
เออ
เอ็นซุมือนี่ซื้อรถให้ผัวสองคัน
อีหลีเนี่ย
เว้ยว่าธรรมดา
ขั้นแรกเอาไปใส่
คันที่หนึ่งมีไว้แก้เข่าไปลงสีค่ะ
เออขั้นที่สองล่ะ
อ้าว
เอาไปตาแก้หีไปรีสอร์ท
ว่า
เอามาเท่ากับเป็นทั้งสันที เป็นคือกันเป็นกัน
มามือนี่พ่อค้าแม่ขายหลายหลาย
เอา
โอ้
เมี่ยงขอนแก่นเฮามันเป็นเมี่ยงถนนคนเดินพ่อค้าแม่ค้าหลายคือหยังนี่
มีหยังมาฝากเพิ่น
ธรรมดา
มีฮอดคาถาของดีมาฝากแม่ค้าได้ดูนี่
โอ้ คาถาขายของดี
เดี๋ยวนี้มีคาถาของดีบอกเพิ่น
จ้า
อุ้ยบ่ธรรมดาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านพร้อมเป็นร่างส่งน้ำกันยังบ้า
เว้าสู่ฟังในเหตุจังใด
คาถาของดีเด้อคอยสิเว้าสู่ฟังพากันจดเอาเด้อ
ว้าว จ้า
เออเอาจดพี่น้อง
ฟัง
ให้เขาเส้น ขายเรียบขายเบิดแผง
เอาปักสันแต่คาถาเจ้า ซ้ำนี่
คาถาตีนี่
เว้าคำเดียวให้เขาเส้น ถ้าเขามาขอซื้อเราแม่เราเขาจะขวดน้อยเนี่ยลงไว้เด้อให้บอกว่าจ้า
ขายดี
ขายดีก็พูด
เบียร์จัก3 ขวดแน่ลงไว้เด้อจ้า
เออคือ
ได้ผลบ่ล่ะ
เอาธรรมดาละเนาะ
ไหน
ที่มาขายอีหยังก็ว่าบ้าน
โอ้ ยนี่เพิ่นมีอันคาถาขายของดีพอดีละบอกคาถาข่อยแน่ข่อยก็มีโครงการหมู่บ้านมาขาย
แมน เอาว่าธรรมดาเจ้ากัน
สำหรับพี่น้องชาวขอนแก่นจ้า
คุณ มีโครงการคือกัน
นะ
เดี๋ยวขอที่เบ้าสู้ฟัง
ว่า
ธรรมดาแล้วใส่หวีหักนี่ก็ได้ซื้อหวีไม่แม่นบ่
เออ
ขั้นเฮาอยากได้เฮียนไม่เฮาต้องทุบเฮียนเก่าถิ่มติ
ว่า
บ่ก็ซื้อไม่ที่ละนี่โลเวไปที่ละ
อุลีโรเมต
ฟังเป็นโครงการหมู่บ้าน
ตี
ฟังเด้อฟังเด้อพี่น้องจดเด้อจดเบอร์โทรนำเด้อ
เมืองขอนแก่นกำลังเป็นเมืองเจริญ
ใช่
โครงการหมู่บ้าน
ค่ะ
เอาเว้าสู่ฟังเน่
บอด
เดี๋ยว ว่าเข้าใจ
เดี๋ยวต้องมี
ไม่นี่ยังนี่
ตัวรีวิว
โอ้ตัวรีวิวขึ้นในโทรทัศน์
ค่ะ
โอ้ยมาเบิ่งพี่เบ็ดมาเบิ่งพี่
แม่สุฟังเด้อพ่อ
โอ้มีผู้แปลให้พร้อม
ตัวรีวิว ต้องเห็นคู่มือนี่มันเป็นโซเชียลมันดัง
แม่น
คันเบาซื่อๆคือวิทยุเพิ่นบ่เห็นภาพ ต้องมีตัวรีวิวว่า
เดี๋ยว เริ่มเห็นตัวรีวิว
เป็นไรคะ
เอายกมือขึ้นจากสองข้างมันกระโดด
เออ
ยกขึ้น เดี๋ยวนาไปหาพี่น้องเอายิ้มฮะนี่ จะป้าเอาลงเด้อ พี่น้องขามาเบิ่งอันนี้
เออ
อนุสาวรีย์กะหรี่เยาวชน
โอ้ย เอาพักโครงการหมู่บ้านคอยนี่รีวิวมา บาท บ้าน
นี่บ้าน
บ้านคือวิมานของเรา ทรมานทานดี
ไป เขามีแต่วิมานธานี
อันนี้
อันนี้ทรมานท่านี่
ทรมานทานดี บ้านสวย สไตล์แปลกใหม่ ล้ำลึก บ้านกึ่งโบสถ์ เจ ข้างในโคตรอบอ้าว
ว้าย
ข้างนอกร้าวตั้งแต่เพดานจรดตีนฝาผนัง
ช่องไหนนี่
ห้องกลางสลับรับแขก กวงขวง
กว้างขวาง
โอโถง
โอ้โถง
โล่งเหมือนทุ่งนา หลังคาหาเสื้อเอง มีเสียงเพลงขับกล่อมจากธรรมชาติ
ว้าย
ประมาณว่าเมียให้ผัวเป็นระยะระยะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่างนั้น นี่ไหม
เนี่ยนะ
โอ้มันจีนาพร้อม
รอบบ้านมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
โอ้
ที่ไหลออกมาจากห้องน้ำบ้านข้างๆทรมานธานี
ไป
ดาวน้อยผ่อนนาน ให้ลูกหลานเป็นหนี้เป็นสินกันทั่วหน้า ทรมานธานีเปิดทำการขายแล้ววันนี้ จองด่วนช้าหมดอดเป็นหนี้ พิเศษสุดสำหรับช่วงจัดแคมเปญ สำหรับ 50 ท่านแรก รับฟรีตั๋วเครื่องบินไปกับสนามบินขอนแก่นบ้านเป็ด
โอ้ยย่างไปกับฮอด
ทรมานธานี ชื่อนี้ให้ชีวิตใหม่ของคุณและครอบครัว ล้มละลาย
ผู้ใดให้การสนับสนุนนี่
ธนาคารออมสิน
ฮะ
ธนาคารออมสินนี่
ออมสิน
เอาดีอ่ะ
เอา
โอ้นี่
ให้พี่น้องมาจองใช้ได้ใช้บัน
นี่แหละจองหลังเวที
โอ้จังที่น้ำคุณไม่มี
ค่ะ
ครับพี่น้องเอาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับกำลังแรงใจ
จ้า